เวลาที่เราป่วยเราจะเจอคน3ประเภทนี้นะครับ ประเภทที่1ถ้าเขาชอบเขาจะช่วย ประเภทที่2ถ้าเขาชังเขาจะแช่ง ประเภทที่3ถ้าเขาเฉย เขาจะเย็นชา เพราะฉะนั้นพึงสังเกตนะครับ เมื่อเราป่วยเห็นขำมีคำตอบ ถ้าเขาชอบเขาจะช่วยด้วยสงสาร คอยติดตามหรือโทรหาถามอาการ บ้างประสานกับหมอยาเมตตากัน ถ้าเขาชัง เขาจะแช่งแกล้งเสียดสี ป่วยและดี เรามีทุกข์เขาสุขสันต์ ไม่ใช่ญาติ จะเยื่อใยทำไมกัน ไม่ผูกพัน ชังน้ำหน้าไม่พาที ถ้าเขาเฉยแม้เห็นก็เย็นชา ไม่นำพาไม่ว่าร้ายไม่ป้ายสี อารมณ์เฉยไม่สนใจไม่ใยดี กรรมนำชี้เราเห็นให้เป็นไป นี่แหละครับ ชอบเขาก็จะช่วย ชังจะแช่ง เฉยจะเย็นชา